สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็จะพามาเทียบ ความลำบากบวกความลำบาก พึ่งตนเองบวกพึ่งตนเองนะครับ ประเด็นลายมือที่น่าสนใจช่วงนี้พบกับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
สวัสดีครับทีนี้เราก็มาถึงการเทียบเส้นต่อเส้น บนฝ่ามือนะครับ ครับคือจะเทียบกันระหว่างสองมือนี้นะครับระหว่างมือนี้ กับมือนี้นะครับ สองมือนี้ก็จะมีรายละเอียด ในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน แต่หลัก การดำเนินไปของชีวิตมีอะไรที่คล้ายคลึงกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน รายได้การเงินมาไม่เหมือนกัน ได้มากน้อยก็ต่างกันนะครับ ดูที่เส้นชีวิตก่อนนะครับ มือข้างขวาเป็นเส้นชีวิตก็ถือว่า ปกติธรรมดานะครับถือว่าเป็นเส้นชีวิตปกติที่ว่าปกติก็คือพยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆเมื่อเทียบกับมือนี้มันมีความไม่ปกตินั่นเอง การที่มันไม่ปกติก็คือเนี่ยเส้นชีวิต ตามที่เขียนไว้ชีวิตโศกเศร้าก็คือเส้นชีวิตต้นเส้นเนี่ย มันแตกออกเป็นง่ามใหญ่ๆมันก็เลยเหมือนเป็นเกาะอ่ามันก็เลยเป็นเกาะใหญ่ๆในฝั่งนี้ ความเป็นจริงมันเป็นยังไงมันเศร้าไหมมันก็เศร้าอยู่ครับในความเป็นจริงความลำบากที่ว่านี้ก็คือสามีทอดทิ้งไปมีผู้หญิงอื่นทำให้ตัวเองต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังคนเดียวนะครับ คือความลำบากของมือนี้นี่มองปุ๊บก็รู้ทันทีเลยนะแค่เห็นฝ่ามือก็รู้แล้วเห็นลักษณะมือก็รู้แล้ว ว่าชีวิตมันโศกเศร้ามันลำบากมาแบบไหนลักษณะไหน นะครับพอมาเทียบกับมือนี้ ความลำบากมีเหมือนกันแต่มันจะต่างกันในเนื้อหาในรายละเอียดในการใช้ชีวิต มือนี้ความลำบากมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่เส้นวาสนา เนี่ยมันอยู่ที่เส้นวาสนาที่ขึ้นที่เส้นชีวิตลากยาวมาตามที่ขีดให้ดูนี้นะครับ และมือขวาก็ได้เส้นนี้เหมือนกันเข้าตัดที่ละลำบาก เนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้ใครมีเส้นแบบนี้ อย่าไปหวังให้ใครอื่นมาชื่นชมหรือผลักดันตัวเองนะครับ ข้อต่างกันก็คือลักษณะมือเนี่ยอันนั้นลักษณะมือมีความเต็มมีความละเอียด มีความที่มองดูแล้วมันจะนุ่มกว่ากัน มันจะต่างกับมือนี้มือลักษณะมือนี้มือเหมือนสักๆหนาๆคล้ายมือผู้ชาย ชีวิตมันรันทด ในการต่อสู้ชีวิต มีคู่แล้วก็ต้องหย่าต้องเลิก คนที่ดีๆไม่มีเข้ามาให้พบเจอ มักจะไปพลั้งเผลอพลาดพลั้งกับคนที่เรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วมือนี้จะเสียเปรียบเสียเปรียบในลักษณะของรายได้ สิ่งที่สรรหาสิ่งที่พยายามค้นคว้าออกมาแล้วเหนื่อยเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้มา มันต่างกันลักษณะมือนี้ เหนื่อยเหมือนกันถ้าสมมติเทียบลักษณะความความเหน็ดเหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันแต่มือนี้จะได้เยอะกว่ามือลักษณะแบบนี้จะมีเงินมากกว่า นะครับมือลักษณะนี้จะมีเงินหาเงินได้มากกว่ามือ อีกข้างหนึ่ง จะมากกว่ามือข้างนี้นะครับ ทีนี้ลงดูในรายละเอียดนะครับ เส้นชีวิตค่อนข้างจะดูใหญ่นะครับเส้นชีวิตเป็นร่องลึกหนาใหญ่มาก และจุดที่เป็นจุดเส้นชีวิตที่ขาดด้วย จุดนี้ก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าๆนะจุดนี้จุดที่เส้นมันขาดมันแหว่งมันหายไปนี่นะครับ นี่คือจุดที่เส้นมันหายไปเลยกลายเป็นชีวิตอุบาทเป็นเกาะใหญ่ๆในตัวนี้ ก็โดนไปแล้วเรื่องราวในส่วนนี้ของเส้นวาสนา ก็จะลากตัดลงมาแบบนี้ มันลำบากนะเส้นตัดลงมาอย่างนี้ เนี่ยก็เส้นหนึ่งก็ฉีดชี้ขึ้นไปแบบนี้ และที่เห็นเป็นลักษณะเส้นเหมือนเงาๆลักษณะเส้นตัวนี้ ก็เสียให้น้ำหนักที่เสีย จุดนี้มันหมายถึงว่าเจ้าของมือ ชอบค้าขายมันเป็นเส้นสมองเข้าลักษณะ คนชอบค้าขาย ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ก็ได้ทำมาอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งดูจากแนวเส้นมันเริ่มแผ่วเริ่มจางแสดงว่าเคยทำมานานแล้ว ทีนี้ย้ายมาเทียบกับมือซ้ายข้างนี้มือซ้ายด้านนี้เป็นชีวิตโยกย้าย ชีวิตโยกย้ายเราดีขึ้นนี่ก็คือเส้นชีวิตเส้นหนึ่งนะออกมาจากจุดนี้ มาซ้อนกันอยู่ตรงนี้นี่เส้นหนึ่งเป็นชีวิตเป็นเส้นชีวิต เข้าลักษณะโยกย้ายเราดีมีโชคลาภ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละเพราะ อดีตอยู่ลำปางปัจจุบันย้ายมาอยู่สมุทรปราการ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็มีวาสนาพึ่งตนเองแล้วก็ลำบากลำบากก็คือเส้นนี้ มันคือเหนื่อยแท้นอสิว่านะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเทียบตามเส้นนะเส้นตัวนี้อาจจะบ่เคยกินเขาก็น้ำปลาดอก แต่ว่าอาจจะเคยกินเขาก็น้ำตาอยู่ หรืออาจจะบ่เคยกินกับน้ำตาก็ได้ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้เคยกินเขาทั้งน้ำตาแล้วก็เคยกินเขาก็น้ำปลาพร้อม นะมื้อนี้เคยกินเขากับทั้งน้ำตาและน้ำปลาแน่นอน นะครับมื้อนี้นะ เนี่ยมื้อนี้ ดูที่มือขวานะครับมือขวานี้นี่เป็นแนวเส้นวาสนาพุ่งลาบเข้าไปในลาวลำบาก แล้วมีเส้นจากเนินโรคออกมานะครับมาไขว้กันมาตัดเกิดเป็นกากบาท เนินโรคก็คือสิ่งที่มันมีลักษณะร้อนใจสิ่งที่เข้ามาเบียดเบียนในเรื่องของการงานการเงินด้วยอันนี้เรียกว่าไม่จบไม่สิ้นนะจุดที่มันออกไปหมายถึงปัญหานะ นะครับปัญหาที่เข้ามา ในชีวิตหรือการทำงานที่การทำงานร่วมกับบุคคลอื่นมันแก้ปัญหาแบบไม่จบไม่สิ้น ของมือข้างขวา วาสนาจุดนี้จากริมเนินจันทร์เข้าล่าลำบากก็หมายความว่างานที่ทำก็คงเป็นงานที่ลำบากอยู่ นะครับไม่ใช่งานสบายงานออกแรงใช้แรงบ้างแต่ก็ไม่ไม่ได้ไปตากแดดตากลม นะเป็นงานในโรงงานนะครับ ได้วาสนาตัวนี้เข้ามาเสริมอีกตัวหนึ่ง อ่าอันนี้ยาวมันดูจุดนี้เป็นประประนะเส้นไม่เส้นไม่ต่อเนื่องจุดนี้เป็นเส้นไม่ต่อเนื่องจะมาประมาณแผ่วๆประๆแบบนี้ เราค่อยมาชัดขึ้นแสดงว่าจุดนี้มีปัญหาก่อนณช่วงหนึ่งการเงินการงาน ความดำเนินชีวิตช่วงนั้นงอนแง่นอยู่ช่วงประมาณอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และก่อนที่มันจะเปลี่ยนมันก็มีปัญหามาก่อนอีกด้วยก็มีเส้นขวางในเส้นขวาง เส้นตัดเส้นขวางนะครับเป็นการเงินเป็นรายจ่ายหรือปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนชีวิต ชะงักอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มาเริ่มใหม่ก็มาเริ่มงานใหม่ก็คือตัวนี้ ช่วงนั้นอาจจะออกงานไปทำอะไรอย่างอื่นมาก็คือเนี่ยจุดที่มันเส้นประประ เพราะจุดนี้มันออกมาจากอ อยู่ระหว่างเนินอังคารสูงกับเนินจันทร์แสดงว่าเป็นเงินเป็นรายได้ที่ มันมาเร็วๆไปน่าจะเกี่ยวกับด้านของการค้าการขาย นะไปทำค้าขายมาก่อนมือนี้ แล้วค่อยมาหยุดชะงัก ค่อยมาเปลี่ยนเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยเส้นข้างบนนี้ เป็นงานประจำทีนี้เป็นงานประจำ ทำงานในโรงงานเลยตัวนี้นะ เพราะตามที่ได้สอบถามดูครั้งสุด หลังจากการดูไปให้แล้ว เจ้าตัวบอกว่าเคย เคยไปทำค้าขายมาก่อนอยู่ช่วงหนึ่ง มันเลยโชว์อยู่ข้างบนนี้เส้นนี้ และสิ่ง คนนี้เจอมันจะมีเส้นบนสมอง เส้นลากขึ้นมาแบบนี้นะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วมันมีความกดดัน อันนี้ก็เป็นเส้นวาสนา แล้วก็มีเส้นตัดมาอย่างนี้ ก็เป็นกดดันอีกเหมือนกัน เห็นมีแต่สามเหลี่ยมเหมือนเส้นสมอง สิ่งที่ทำภาระที่รับผิดชอบ มีความกดดันเยอะ มีเรื่องให้คิดให้หนักสมอง แต่ข้อดีของสามเหลี่ยมก็มีนะที่เกิดบนเส้นสมองหรือจุดไหนก็แล้วแต่นะครับข้อดีของมันก็มี มาไปต่อที่มือนี้ก่อนมือขวาข้างนี้ นี่ก็เป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยม ฉีกขึ้นมาแบบนี้ อ่าไอ้ลักษณะแบบนี้นี่มาอยู่แค่นี้เลยนะตัวนี้นะ มาอยู่แค่นี้ แต่ยังไม่หมดมันยังมีอีกข้างในอีกเล็กๆข้างในเล็กๆหมายความว่าเจ้าของมือนี้ในลักษณะของการงานที่ทำได้รับภาระบางอย่างที่มันสำคัญอยู่ มันมีตัวใหญ่ครอบตัว เล็กอีกทีหนึ่ง ตำแหน่ง ในสิ่งส่วนที่รับผิดชอบ ก็เป็นตำแหน่งเล็กๆภายใต้การควบคุมของคนอื่น อีกทีหนึ่งจุดที่มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมบนเนินอาทิตย์ตัวนี้ มันคือการดูแล มันฉีกไปหาฝั่งเนินเสามันเกี่ยวกับเรื่องของการฝ่ายผลิต ไม่ใช่ฝ่ายขาย นะครับทีนี้เทียบมามาเทียบกับมืออีกคนหนึ่ง มือซ้ายเหมือนกัน อย่างที่บอกวาสนาออกจากเส้นชีวิตพึ่งตนเอง แต่เส้นวาสนาเนี่ยมาอย่างนี้ มาหยุดอยู่อย่างนี้มีลักษณะเลื้อยโค้ง อันนี้ก็เป็นงานเพื่อคนอื่นเหมือนกันคือทำงาน รับเงินเดือนเหมือนกันแต่ตำแหน่งหน้าที่ สูงต่างกัน ได้มากน้อยต่างกันเพราะเส้นอาทิตย์บอกกับเส้นวาสนาที่มันดูต่างกันด้วยนั่นเองนะ จุดนี้เป็นอาชีพอีกตัวหนึ่งเข้ามาเสริมนะตัวนี้เป็นอาชีพเข้ามาเสริมอีกตัวหนึ่ง จากอาชีพหลักที่ทำ เนี่ยมือข้างนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักในฝั่งมือขวาอันนี้เอาไว้ก่อน แต่แนวของเส้นอาทิตย์เนี่ยแนวของเส้นอาทิตย์ ฉีกออกมาเนี่ย แล้วก็มีลักษณะโค้งเลื้อยอ่อนช้อยสักนิดหนึ่ง เส้นที่เห็นนี่ตามนี้เลยจะประมาณนี้ตามเส้นที่เห็นชัดๆนะนี่อีกเส้นหนึ่งเข้ามาแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะเข้าข่ายเป็นมีมีลาภจากการทำงาน จากหน้าที่ นะมีโอมีงานมีเงินพิเศษเข้ามาให้ด้วย ลักษณะของเส้นอาทิตย์มีลักษณะโค้งอ่อนช้อยนั่นหมายความว่าคนนี้ทำงานค่อนข้างจะเป็นงานที่มีความละเอียดอ่อนในการดู ในการควบคุมในการบริหารงาน เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการติดต่อและการเงินนะครับ เพราะเส้นมีลักษณะโค้งอ่อนช้อย ตัวนี้ยาวหมายว่าคนนี้ทำอยู่ในตำแหน่งของงาน เป็นตำแหน่งที่สูงกว่ามืออีกข้างหนึ่ง เป็นผู้บริหารอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ที่สุด มีเส้นวิ่งไปลงในช่องเสียหายด้วย นี่มันตีความได้หลายอย่างหนึ่งการเงินรายจ่ายเมื่อมีคู่เมื่อมีแฟนจะมีรายจ่ายที่มากขึ้น นี่ก็คือ ในที่นี้ก็คือมีครอบครัวนั่นแหละเพราะมันเกิดอยู่บนเส้นหัวใจ ความรัก เมื่อมีความรักเมื่อมีครอบครัวแหละมันจะพามีรายจ่ายมีภาระหนี้สินต่างๆเข้ามาเยอะ ทิศอ่อนช้อยอ่อนโยนนี่ถ้าด้านอารมณ์จิตใจก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ จิตใจดี เอื้อเฟื้อเสียสละเพื่อคนอื่นเยอะ คนนี้ชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วย เพราะภาระคนนี้รับผิดชอบก็คือเลี้ยงดูคนในครอบครัวเป็นเสาหลัก เลี้ยงดูคนในครอบครัว ทั้งญาติตัวทั้งญาติแฟนทั้งพ่อทั้งแม่ ซึ่งต่างกับมืออีกข้างหนึ่งคนหนึ่งนั้น อันนั้นก็คือเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แค่นั้นนะ และยิ่งเมื่อบวกกับความห่างของเส้นสมองกับเส้นชีวิตที่ห่างกันเยอะกันมากนั่นแหละ มักจะอยู่ในตกสภาพที่ว่ายอมเสียเปรียบคนอื่นเมื่อบวกกับเส้นอาทิตย์อ่อนช้อยที่ลงใน ช่องเสียหายมีรายจ่ายมีการเงินที่ออกอยู่เสมอ แต่มีเส้นเกียรติยศค่อนข้างยาวมากคนนี้นี่เส้นเกียรติยศยาว อืมมันเป็นง่ามแล้วครั้งนี้เนี่ยมีเกียรติจากการทำงานนั่นเองนะครับ อย่างหนึ่งเส้นอาทิตย์ที่ยาวอ่อนช้อยนี่คนถ้าพูดถึงบุคลิกนิสัยคน คนก็สวยแต่งตัวก็ดีคนก็หน้าตาดี มีรสนิยมในการแต่งเนื้อแต่งตัว มีสังคมที่ดี มีสังคมที่ดีด้วย คนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตอีกทางหนึ่งนั่นแหละถ้าเป็นด้านนิสัยส่วนตัว จุดที่น่าสังเกตของมือนี้คือเส้นวาสนามีลักษณะโค้งเลื้อย อ่ามันมีลักษณะโค้งเลื้อย ก็คือการซอกแซกที่จะหารายได้ให้มันมากกว่าหนึ่งทาง ซึ่งเมื่ออายุย่างเข้าสี่สิบจะมีความคิดแบบนั้นขึ้นมา เอาเป็นว่าหลังสามห้าแหละหลังสามห้าขึ้นมา ซึ่งความจริงเจ้าของมือก็ทำในลักษณะมีทั้งงานประจำและ งานเอาเงินไปต่อเงินเอาไปลงทุนอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกัน ทำแล้วดีไหมมีความสำเร็จไหมนี่คือประเด็น ดูจากเส้นแล้ว มีลักษณะแตกเป็น วี ขึ้นข้างบนด้วยก็คือจุดนี้เล็กๆแสดงว่าสิ่งที่เจ้าตัวเขาเอาเงินไปลงทุนเอาไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนั้น มันย่อมจะได้เงิน มันย่อมจะไม่ขาดทุน มาก บางทีมันก็มีเสียมีขาดไปบ้างแหละเนี่ย เพราะไอ้หมดเปลืองมันก็ยังยุ่งอยู่ ก็มีเส้นผิดหวังเล็กๆลากเข้ามาอยู่เหมือนกัน จุดที่ว่ามีแนวโน้มจะมีเสียหายขาดทุนมาก็คือจุดนี้ เนี่ยมันมันไขว้ลง มันเลยกลายเป็นกากบาทกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง ลงในช่องหมดเปลืองนี่ก็คือส่วนนี้นะครับ กำไรน้อยนะเรียกว่ากำไรน้อยดีกว่านะ มือซ้ายนะมีเส้นออกจากเนินหลักฐาน ฉีกไปสร้างตัวข้างนอก ในมือซ้าย พอมือขวา เฮ้ยมือข้างนี้อีกทีหนึ่งมือมือซ้ายเหมือนกัน มีเหมือนกันแนวเดียวกันเลย นี่มือซ้ายนะครับมือซ้ายเป็นแนวตามที่ขีดให้ดูแต่มือนี้มีเส้นคุ้มกัน นะมีมีเส้นลักษณะแบบนี้ขึ้นมา อ่าเป็นเส้นหลักฐานแล้วก็เส้นคุ้มกัน แต่เส้นยังจางๆอยู่เหมือนกัน หมายถึงว่าโอกาสดีๆยังมีอยู่ ถ้าพูดถึงด้านความรัก ด้านความรักคนมารักมาชอบ แต่ก็จะต้องรอสักหน่อยหนึ่ง เออ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันอีก ก็คือความห่างของเส้นสมองกับเส้น เส้นหัวใจสองมือนี่เห็นไหม เนี่ยมันห่างเหมือนกันเลย ใจดีใจกว้าง การรั่วไหลทางการเงิน ก็ออกได้ง่าย อันนี้ออกเพราะความเสียสละใจดี มือนะมือเมื่อกี้ก็เหมือนกัน อยู่คนละที่คนละจังหวัด แต่มีชีวิตอะไรที่มันคล้ายๆกัน คือสองคนนี้ อ่า เดี๋ยวจะไปดูมือขวา เอามือซ้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับ